สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรจะไปสถานที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ชวนคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมตอนนี้นะคะ ไปด้วยกันนะคะเขามีชื่อว่าพุทธเทวสถานนะคะ อยู่ ตำบลบ้านกร่างอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตอนนี้ป้าพรข้ามจากแยกศรีประจันมาแล้วนะคะ ข้ามมาที่จะไปทางอำเภอดอนเจดีย์นะคะ ผ่านสี่แยกบ้านกร่างมาด้วยนะคะ ตอนนี้เราข้ามข้ามมาแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เรากำลังจะเดินทางไปนะ เดี๋ยวตอนนี้จากตรงแยกนี้ไปถึงตรง บริเวณทางเลี้ยวนั้นกี่กิโลเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเข้ามารับชมช่องตามใจฉันเป็นครั้งแรกนะคะ เพื่อนใหม่ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อๆไปนะคะ แล้วก็ส่วนเพื่อนเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคุณผู้ชม เรากำลังจะเดินทางมุ่งหน้าไป สถานที่พุทธเทวสถานนะคะ เราจะไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเกิดใครที่ยังไม่เคยไปแล้วอยากจะตามรอยมาบ้างนะคะ ก็คุณผู้ชมก็เจอแยกศรีประจันนะคะ แล้วเลี้ยวไปทางอำเภอดอนเจดีย์นะคะคุณผู้ชมให้เลี้ยวมาทางนั้นเลยนะคะ เพราะว่า สถานที่นี้อยู่เส้นทางที่จะไปอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปตามรอยก็ชมคลิปแล้วน่าจะมาถูกหรือไม่ก็ ตั้ง จี พี เอส ไปที่วัดโพธิ์ศรีเจริญก็ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่า ไปทางเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ตั้ง จี พี เอส ก็ดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะตามมาถูกนะคะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปดูอีกทีนะคะว่า ถึงทางแยกแล้ว เราเจอกันอีกทีนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะแล้วเราก็ขับมาเจอ ทางซ้ายมือจะเป็นโรงโม่หินนะคะเอ้ยไม่ใช่โรงโม่หินโรงปูนซีเมนต์นะคะ แล้วก็ส่วนทางขวามือนั้นจะเป็นซุ้มประตูนี่เลยค่ะ วัดโพธิ์ศรีเจริญให้เราเข้าไปที่ซุ้มประตูวัดเลยนะคะ จากแยกมาแค่กี่กิโลเองประมาณสี่กิโลอ่ะคุณผู้ชมไม่ไกลนะคะ วิ่งจากแยกศรีประจันมาจากจากนั้นอ่ะประมาณแค่สี่กิโลก็เจอทางเข้าทางขวามือนะคะ ตรงกันข้ามกับโรงปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์อยู่ซ้ายนะคะ แล้วก็ซุ้มอยู่ทางขวา เข้ามาสักประมาณไม่ไกลนะคะ ไม่น่าจะเกินหนึ่งกิโลนะคะคุณผู้ชมเข้ามาขับมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องงงนะคะ เพราะว่า เอ่อเขาจะเป็นเส้นเดียวกับวัดโพธิ์ศรีเจริญนะคะ นะข้างหน้านู้นน่าจะเห็นกันแล้วนะคะไกลๆนู้นนะคะ เห็นมีพระเอ่อองค์ใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ หน้าสถานที่อีกทีนึงเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดียังเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมวันนี้ป้าพรมาอยู่ที่นี่แล้วนะถึงแล้วถึงแล้วคุณผู้ชมคะ พุทธเทวสถานนะคะนี่ สวยมากคุณผู้ชม เดี๋ยวแพนให้ดูก่อน เขาก็ยังจะก่อสร้างไม่เสร็จเลยทีเดียวคุณผู้ชมก็ประเภทที่ว่า สร้างไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมยังไม่เสร็จเรียบร้อยทีเดียวเลยนะคะก็มีหลายๆแบบนะคะเป็นประติมากรรมหลายๆอย่างเลยนะคะคุณผู้ชมเออถ้าเกิดว่าใครที่อยากมาลมพัดแรงมากกว่านี้ มาเที่ยวมาเยี่ยมชมนะคะเชิญได้เลยนะคะคุณผู้ชมไม่ไกลนะคะสุพรรณบุรีบ้านเรานี่เองนะคะ มาไม่ถูกตามตามรอยป้าพรข้างหน้าคลิปต้นคลิปจะมีบอกวิธีเอ่อบอกเส้นทางมานะคะมาไม่ไม่ไกลเลยนิดเดียวเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าพรพาชมนะคะ นี่คือเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มานี้เป็นเจ้าพ่อกวนอู เราจะได้ยินชื่อกันบ่อยมากนะคะ นะคะที่ สวยมากเลยอ่ะ นะคะนี่เป็น เจ้าแม่กวนอิมนะคะ คุณผู้ชม นี่เดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูเทพเจ้าแต่ละ แต่ละองค์ไปเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ องค์แรกนี่เป็นเทพเจ้าซิ่วนะคะ เทพเจ้าองค์ที่สองเป็นเทพเจ้าลกนะคะ เทพเจ้าฮกต่อไปนะคะ แล้วก็ เทพเจ้าตัวเล่าเอี่ยนะคะคือเจ้าพ่อเสือนั่นเองนะคะคุณผู้ชม องค์นี้เลยนะคะชุดสีน้ำเงินนี้ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นเทพเจ้าไถ่สวยเอี้ยนะคะ เทพเจ้านาจา แล้วก็เง็กเซียนฮ่องเต้นะคะ เง็กเซียนฮ่องเต้นี้นะคะ เป็นเทพเจ้าสูงสุดของจีนนะคะเป็นผู้ดูแลความทุกข์ความสุขของชาวโลกนะคะคุณผู้ชมมีความเชื่อกันว่านะคะ มังกรคือสัตว์ที่ทรงพลังและศักดิ์สิทธิ์แห่งฟ้าและดินนะคะเป็นสัญลักษณ์ที่นำนำมาซึ่งความดีงามเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ความยิ่งใหญ่ด้วยความสุขอำนาจบารมีโชคลาภวาสนานะคะอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองนะคะคุณผู้ชม มีความเชื่อเชื่อกันว่า แล้วก็มีความเชื่อกันว่าเทพเจ้านาจานะมีอิทธิฤทธิ์นะคะนี่เทพเจ้านาจาเนี่ยนะคะ มีอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้นะคุณผู้ชม มีความสามารถปราบมารปีศาจได้นะคะ แล้วก็ท่านเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยนะคะ เง็กเซียนท่านเง็กเซียนฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งให้ เทพนาจานะคะทำหน้าที่ปกป้องประตูสวรรค์นะคุณผู้ชม นี่เทพนาจา องค์นี้แล้วก็องค์นี้เป็นเง็กเซียนฮ่องเต้นะคะ และอันนี้เป็นถัดต่อไปนะคะ เป็นเทพเจ้าเออเป็นเจ้าพ่อแห่งเจียนะคะ เจ้าพ่อแห่งเจียแล้วไปพระอรหันต์จี้กงนะคะ คุณผู้ชม พระสังกัจจายนะคะ สังกัจจายนี่ร่ำรวยเงินทองนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ปรางนี้เป็นสังกัจจายร่ำรวยเงินทองนะคะ แต่ถ้าปรางนั่งองค์นั่งนี่จะเป็นสังกัจจายมั่งมีสีสุขนะคะ อ่าไม่เหมือนกันนะคะ นั่งกับยืนนะคะ เจ้าพ่อพญามังกรสวรรค์นี่ สวยงามมากคุณผู้ชม และ ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยนะ เทพเจ้าแต่ละองค์ละองค์เขามีชื่อว่าอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยนะคะ อ่า นี่เป็นสมเด็จพุฒาจารย์โตนะคะ แล้วก็เป็นหลวงปู่ทวดองค์กลางนะคะ แล้วก็องค์ริมสุดนู้นนะคะ จะเป็น หลวงพ่อปานนะคะ วัดบางนมโคนะคะ องค์แรกนี้ทางขวามือเอ้ยทางซ้ายมือนี้เป็นสมเด็จพุฒาจารย์โตนะคะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นพระราหูเหมือนกันนะคะ นี่ คุณผู้ชมคะ และนี่คือท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนี่มีความเชื่อกันว่า เป็นท้าวจตุโลกบาลนะคะ คุณผู้ชม ประจำ ทิศเหนือนะคะ เป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์และความมั่งคั่งนะคะ เป็นผู้คุ้มครองโลก ภูตผีปีศาจ ยำเกรงนะคะ คุณผู้ชม นี่คือท้าวเวสสุวรรณนะคะ คุณผู้ชมคะ สวยมาก อยากบอกว่า สวยมากจริงๆคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่ท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะ อยากให้คุณผู้ชมได้มาเหมือนที่ป้าพรมาเลยนะคะ สวยมากจริงๆอะค่ะคุณผู้ชม อ่า นี่คือท้าวเวสสุวรรณนะคะคุณผู้ชม สวยจริงๆ สร้างได้อลังการมากเลยอะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมต่อไปนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ต่อมาคือเป็นมหาเทพพระพิฆเนศนะคะคุณผู้ชม มหาเทพพระพิฆเนศนี้มีความเชื่อกันว่าพระพิฆเนศนะคะ เป็นเทพแห่งเจ้า เอ่อ เจ้าแห่งความรู้นะคะ เป็นผู้มีปัญญาเป็นเลิศนะคะ ปราดเปรื่องในศิลปวิทยาทุกแขนง เทพแห่งการกำจัดอุปสรรคทั้งปวงนะคะ คุณผู้ชมสวยมากเลยค่ะ อ่า และส่วนทางด้านซ้ายนี้นะคะ ก็เป็นรูปปั้นของหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อสมใจ หลวงพ่ออุดมสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็น นี่ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็พระราหูนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นเทพ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็อืมสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม สถานที่นี้นะคะ เขาก็ยังจะตกแต่งแล้วก็เออก็ยังจะสร้างไปเรื่อยๆนะคะ ดูแล้วยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ก็ยังมีอะไรหลายอย่างนะคะ ที่ยังสร้างอยู่นะคะ คุณผู้ชม อ่า องค์แรกเลยนะคะ จะเป็นพระศิวะนะคะ คุณผู้ชม นี่นะคะ แล้วก็พระแม่อุมาเทวี พระนารายณ์นะคะ คุณผู้ชมแล้วก็พระแม่ลักษมีนะคะ นี่ อันนี้เป็นพระพิฆเนศนะคะ พระวิษณุกรรมนะคะ คุณผู้ชม วิษณุกรรม แล้วก็มีพระพรหมนะคะ อ่า เอ อันนี้ไม่มีชื่อ แล้วก็ต่อไปนะคะ นี่เห็นมีไหมคะว่าเยอะแยะมากมายเลยก็สร้างไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยยังไม่ติดชื่อก็มีนะคะ และเรามาอยู่ที่นี่กันเลยค่ะคุณผู้ชมที่พระราหูนะคะ พระราหูจะเอ่อนี่ล้อมเป็นวงกลมเลยนะคะคุณผู้ชม พระราหูนี่มีความเชื่อกันว่าเป็นผู้ดูแลแล้วก็คุ้มครองนะคะ คุ้มครองดวงชะตาของมนุษย์นะคะ อันนี้เป็นความเชื่อกันนะคะคุณผู้ชม จัดเสื้อจัดสร้างนะคะ เมืองพระราหูล้อมรอบโลกซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ก็คือเป็นพระราหูแบบนี้นะคะ อ่า ล้อมรอบโลกนะคะ แล้วก็ อ่า เป็นผู้คุ้มครองนะคะ คุ้มครองดวงชะตาของชาวโลกนะคะ ให้มีความสุข ความร่มเย็นนะคะอันนี้เป็นพระราหูนะคะ คุณผู้ชม มีความเชื่อกันแบบนั้นนะคะ คุณผู้ชม สวยมากเลยค่ะ นี่ คุณผู้ชม อันนี้คือพระราหูนะคะ คุณผู้ชมที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะ เชิญทุกท่านมาได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวยมาก นี่คือ พ่อพญาอนันตนาคราชนะคะ นี่หรือพญานาคที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละค่ะ คุณผู้ชม นี่สวยมากเลยอะ มีความเชื่อกันว่านะคะพญานาคเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่นะคะ อุดมสมบูรณ์และมีความมีมีความเป็นเอ่อมีความวัดเอ่ออะไรอะไรนะ ความมีวาสนาอ่า พูดผิดพูดถูกเจอของสวยแล้วพูดผิดพูดถูกเลยค่ะคุณผู้ชม สวยมากเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ล้อมรอบด้วยพญานาคเต็มไปหมดเลยอ่ะคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมมาชมสวยๆงามๆแบบนี้มั่งจังเลย